มา เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู ฟาร์มมะเขือเทศกันที่เรา ปลูกมาได้ประมาณ 2 เดือน ครึ่ง นะคะ ก็อันนี้เราเข้ามาอยู่ใน โรงเพาะปลูกมะเขือเทศกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ อันนี้นะก็คือโรงปลูก มะเขือเทศ นี่คือมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโนให้ดูใกล้ๆ นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็ได้ นี่ก็คือช่อ ของลูกมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโน ซึ่งมะเขือเทศโซลาริโนเนี่ยเป็นมะเขือเทศ ชนิด เขาเรียกว่าพลัมเนาะ เพราะว่ามะเขือเทศแบบพลัมเนี่ยรสชาติมันจะดีกว่าพวกมะเขือเทศเชอรี่หรือว่าอะไรนะ พวกมะเขือเทศสีดาอะไรอย่างเงี้ย พวกพันธุ์แบบนั้นเนี่ยจะมีกลิ่นของมะเขือเทศมากกว่าแบบพลัมนะครับ อันนี้ก็คือมะเขือเทศในฟาร์มของ JK Farm ของเรานะคะ ตอนนี้ก็ออกดอก เอ้ย ไม่ใช่สิ ออกลูกแล้ว เราใช้เวลาในการ ปลูกตั้งแต่เพาะเมล็ดประมาณ 2 เดือนก็เริ่มออกดอกละ แล้วก็ประมาณ 2 เดือน นิดๆอ่ะ ประมาณ 2 เดือนสัปดาห์ 2 สัปดาห์ 2 เดือน 2 เดือนครึ่งก็เริ่มติดลูกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าเดือนที่ 3 ก็เริ่มแดงละ นี่แดง นี่ ติ้งหนอง ซึ่งฟาร์มของเราจะใช้เป็นระบบน้ำหยดในการให้สารอาหารทางน้ำ เราก็จะไม่ใช้ดินในการปลูกนะคะ นี่ก็คือจะเป็น น้ำแบบนี้นะ แล้วก็ นี่ฟาร์มทั้งหมด เวลาปลูกเนี่ยด้วยความที่มะเขือเทศของเรามันเป็น คือตัวมะเขือเทศโซลาริโนเนี่ยเป็นพันธุ์แบบไม้เลื้อย เพราะฉะนั้นเวลาปลูกอย่างเงี้ย เราก็ต้อง มีเชือกดึงเขาขึ้นไป แบบนี้ เห็นไหม แล้วก็จะมีตัวคลิปหนีบเพื่อจะหนีบให้เขาอยู่กับต้นเชือก หรือบางคนเนี่ยทำเป็น ค้างไม้ไผ่นะคะ เพื่อที่จะให้เขาไปเกาะ อยู่กับ ตัวไม้ไผ่แล้วเขาจะได้เลื้อยขึ้นไปได้นี่ อันนี้เป็นลูกที่กำลัง เขียวอยู่ แล้วก็ด้านล่างๆเนี่ย อย่างเงี้ย นี่เห็นไหมอย่างงี้ อย่างงี้ อันนี้ก็จะแดง แล้วก็ตอนนี้ก็เขาก็จะเริ่มแดงตั้งแต่ตัวโคนกิ่ง แล้วก็ มาปลายกิ่ง อันนี้ นะคะ ทุกต้นเลยตอนนี้เริ่มแดงแล้ว ส่วนวิธีการเพาะก็ มีคนชอบบอกว่าปลูกมะเขือเทศในภาคใต้ได้เหรอ มันอากาศร้อน จริงๆเนี่ยปลูกได้นะ นี่ไง ภูเก็ตอยู่ใต้ทะเลด้วย อยู่ห่างจากทะเลประมาณ 500 เมตรเอง เดินก็ถึงนะ เดินประมาณ 5 นาที 5 นาทีก็ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีวิธีในการเลี้ยง ซึ่งวิธีในการเลี้ยงหรือวิธีในการเพาะอาจจะเดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปต่อไปดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะยาวนิดนึง อันนี้ก็พามาดูเฉยๆว่าเนี่ยมะเขือเทศเราปลูกได้แล้วของ JK Farm นะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยสำหรับออเดอร์ที่มา ศุกร์หน้าเราจะเริ่มส่งเนาะ เพราะว่า เราอยากจะให้มันแดงบนต้นจริงๆ มันจะได้ เป็นสุกจากต้นแล้วก็ จะได้รับความอร่อยกันสดๆไปเลยนะคะ วันนี้ ไปแล้ว เดี๋ยวยังไงเนี่ยรอบหน้าค่อยมาให้ดูอีกครั้งหนึ่ง บ๊ายบาย